สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องนะครับ ชาวไร่ชาวสวนชาวเกษตรกรทุกๆท่านนะฮะวันนี้เรามีอิเซกินะครับ ตัวนี้จะเป็น Land Leader หรือว่า ที เอ สองศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย power นะครับ โฟวิล นะครับเครื่องยนต์สามสูบเอ่อเกียร์เกียร์ shuttle นะครับ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะฮะ วันนี้เราก็มีรถ ตัวนี้ก็มานำเสนอ ให้ให้ดูนะครับ ให้ชมนะครับ นะครับ สภาพก็สวยๆนะครับ ตามนี้เลยครับ เดิมๆนะครับ ยางก็ประมาณนี้นะครับ พอใช้ได้นะครับ ยางพอใช้ได้ สภาพรถก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ ที เอ นะครับ Land Leader สองศูนย์เจ็ด นะครับ อันนี้สติกเกอร์หลุดนะครับ สภาพสวยๆเลย ระบบใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ที โอ อ่าระบบไฮดรอลิกนะครับ ปรับเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ดีนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับ รีวิวให้ดูนะครับ อ่า ไปเลย ตัวนี้ก็วิ่ง เร็วพอได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่เร็วเท่ากับรถไทยนะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยี่สิบ แรงนะครับพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราถอยถอยหลังก็จะไฮดรอลิกจะยกเองอัตโนมัตินะครับ มีระบบถอยหลังแล้วไฮดรอลิกยกเองอัตโนมัตินะฮะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ อ่านะครับดู อ่าระบบไฮดรอลิกนะครับ เอาไฮดรอลิก ยกนะครับ มาปรับเอียงซ้ายเอียงขวา นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ อ่า พี ที โอ นะครับ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติครับ นิ่มๆนะครับ รถสวยๆแห้งๆเดิมๆเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็สีสีสันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับนะฮะ สีสันตรงฝากระโปรงหลังจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ อ่า แต่ติดนะครับไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟหน้าไฟหน้าติดสมบูรณ์นะครับ อ่า ไฟเลี้ยวติดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ ยี่สิบ แรงนะครับ สามสูบนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ไดเรกนะฮะ เกียร์ shuttle นะครับ ท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับ หรือว่ามาทดลองขับด้วยตัวเองได้เลยนะฮะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ เบอร์ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับ สำหรับคันนี้เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ